ตามหลักไม่เคยแห้งอย่างนี้อ่ะ
เหรอ อืม
ที่ทั้งแม่ละหารเขาก็ประตูใหญ่เปิดปิดไม่ได้เขาต้องการน้ำเหมือนกันเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันไง
ครับ อันนี้เราถือว่าเป็นต้นน้ำแล้วยังมีสภาพอย่างนี้แล้ว
ครับ เพราะว่าเขาไม่เก็บน้ำไว้มั่งตรงเขื่อนนี่นะ
ครับ
ทั้งนายนู้นเขาเก็บเขาไว้เพื่อรอข้าวกันตาย
อืม แต่ของเราเราต้องแก้ปัญหายังไง
นี่ก็เจาะบ่อกันเอา
แล้วก็กักน้ำตรงแม่น้ำเนี่ยนะ
ที่นี่ไม่มีกักเลยไปกักโน่นก็บ้านกำนันเนี้ยว
อืมแล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้ก็ปล่อยไปถึงนู่นเลย
ที่เราทำนะฮะทำยังไง
อืม
ตลอดนี่ก็เอาน้ำนี้ลงไปนู่นก่อนเลี้ยงไปก่อน
อืม ใช่ วัดคลองเมมใช่ไหมตรงวัดคลองเมมใช่ป่ะ ด้านหลังทำปลากัน
เยอะไหมครับ
แม่ขึ้นไปงู เขาก็ถ่ายไปนะงูอยู่
อ๋อไปเรื่อยๆใช่ไหม
เนี่ยเส้นเนี้ย
ค่ะ
ช่องอะไร
ครับ
ช่องอะไรโว้ยขึ้นมาถ่ายแม่
เนี่ยจากเส้นนี้
นี่ก็ต้อง
จัดลำดับกันน่าจะ
ตอนเช้ากินหรือยัง